ครับ สวัสดีครับ มีเรื่องน่าขนลุกน่าอัศจรรย์เกิดขึ้นอีกแล้วครับ เกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งครับ เมืองที่เลยครับคลิปผมครับ มีคนเมืองอยู่141ครั้งครับ19ครั้งก็มีครับ11ครั้ง13ครั้งครับ96ครั้งเมืองคลิปนี้ครับ FC อุ๋งอิ๋งคือเว้าถึงอุ๋งอิ๋งแบบนี้ครับ ผมขอพรน้องอุ๋งอิ๋งครับ ท่องคาถาครับ โอมอุ๋งอิ๋ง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 เพียงครับ ขอให้มียอดวิวคนชมหลายๆครับ แล้วก็มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นครับ ภายในมือเดียวครับ ผู้ติดตามจาก14คนครับ เปิดช่องมา 2-3 ปีครับ เพิ่มขึ้น120คนครับ ผู้ติดตาม แล้วก็ยอดการชมเมืองที่ครับ มันต่างกับคลิปอื่นบ่ครับ ต่างกันครับ สุดยอดครับคาถานี่บ่เชื่ออย่าลบหลู่ครับ เพราะว่าพวกผมบ่เคยฟังลำครับ เป็นคนอีสานก็จริงแต่ว่าบ่เคยฟังลำแอนตี้พร้อมครับ ผมว่ามันแต่งตัวคือกันหมดไหมครับ ก็เลยบ่มักหมอลำแต่เกิดมาแล้วครับ จนมาพ้อคลิปแรกครับ ที่น้องอุ๋งอิ๋งไปสมัครอยู่หลังฮ้านนั่นแหละครับ ติดใจในเสียงครับก็ฟังมาแต่พุ่นแหละครับ 8-9 เดือนแล้วครับยามคืนก็เมืองฮอด 4-5 ทุ่มครับยามเช้าก็เมืองตั้งแต่ตี 5ครับ ขี้เหี่ยวก็เมืองครับ ติดใจเสียงเพิ่นครับแต่ว่าอยู่ทางล่างเพิ่นสิเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ว่าขึ้นเวทีนี่เสียงเพิ่นสิเป็นอีกคนหนึ่งครับต่างกันครับข้างล่างครับข้างเทิงเวทีนี่จะบ่คือกันครับเทิงเวทีเสียงการเว้าการร้องก็อีกแบบหนึ่งอยู่ทางล่างก็อีกแบบหนึ่งครับนี่ครับอัศจรรย์ครับเบิ่งคลิปผมครับ คนเมืองบ่กี่ครั้งครับ เจอคาถาน้องอุ๋งอิ๋งเข้าไปครับ การดูเพิ่มขึ้น แตกต่างกับคลิปอื่นครับ แล้วก็ผู้ติดตามเพิ่มขึ้น120คนภายในมือเดียวครับ ผมขอพรเพิ่นครับ โอมอุ๋งอิ๋ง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 เพียงครับคาถานี้ครับมาในวันที่18นี้อย่าลืมนะครับเด้อซิงเกิลใหม่ครับ เอิ้นฮักนางเอกน้อยครับ18นี้ครับ3 โมงเช้า9 นาฬิกาซอยกันดันกันแชร์กันเชียร์ครับให้ติดหนึ่งมาแรงครับ ให้1วัน1วัน3 ล้านวิวเลยครับ เอาให้มันสะเทือนวงการหมอลำไปเลยครับ ช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดครับ 18 นี้ครับ 3 โมงเช้า 9 นาฬิกาครับซิงเกิลใหม่ครับเอิ้นฮักนางเอกน้อยครับ เอาให้มันสะเทือนวงการไปเลยครับ 1 วัน 3 ล้านวิวไปเลยครับ พวกผมก็สิดันเต็มที่ครับ ปั่นยอดวิวเต็มที่ครับ หมดมื้อแล้วครับวันเสาร์ครับ เสาร์อาทิตย์ครับ มีเวลา 23 ชั่วโมงครับ เบิ่งติล่ะครับคลิปผมครับ บ่ค่อยมีคนเบิ่งเลยครับ อัศจรรย์ครับ น่าขนลุกครับ มันต่างกันกับคลิปอื่นอีหลีครับ เหมือนครับ คนเบิ่ง 3,600 ครับ เบิ่งคลิปอื่นติล่ะครับ 11 ครั้งครับ เจอคาถาโอมอุ๋งอิ๋ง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 เพียงเข้าไปครับ ผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมื้อเดียว 120 ครับ จากคนติดตามอยู่ 10 คนครับ 14 คนครับ เปิดมาได้ 2-3 ปีแล้วครับ โอ้ สุดยอดครับคาถานี่ นี่ครับ ส่วนมากสิเป็นคลิปเย็บผ้าครับ เย็บผ้าไปนำกับฟังน้องอุ๋งอิ๋งไปนำครับ มื้อแลงเล่นอยู่อำเภอศรีสมเด็จครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง จังหวัดร้อยเอ็ดคือเก่า เดี๋ยวมากรุงเทพฯมีโอกาสก็สิไปเมืองอยู่ครับ มาแสดงแถวกรุงเทพฯครับ เกิดมาบ่เคยเบิ่งหมอลำครับ มีโอกาสต้องได้ไปสักครั้งหนึ่งครับ ในชีวิตครับ ไปเบิ่งน้องอุ๋งอิ๋งครับ หน้าเวทีครับ โอ้ ขนลุกครับ ขนลุก มันยอดวิวครับ มันต่างกันอีหลีครับ เจอคาถาอุ๋งอิ๋งเข้าไปครับ โอ้ สุดยอด ผู้ที่มาติดตามเลยครับ ขอบคุณเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ